สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทเทคันท l เลอร์นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและเมื่อคุณเห็น packaging แบบนี้ ใช่แล้วค่ะน้ำหวานจะมา unpack ของที่เพิ่งไปถอยมานะคะ เป็นสติกเกอร์เกือบทั้งหมดเลยล่ะ น้ำหวานขอเริ่มจากน้องที่แบบน้อยๆ เขาบอกว่าจริงๆ ชื่อร้านคือ Sundae นี่ก็แบบบ้าบออาจเป็น Sunday มาตลอดนะคะ มี สอง รุ่นค่ะ รุ่นนี้ชื่อว่า Magical Alphabet นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Rainbow คือเขาจัดเซตมาให้เลย เฉลี่ยจะประมาณ สามสิบ บาทต่อแผ่นนะคะโปรดดูสีของตัวนี้ Rainbow ก็คือสีตามนี้นะคะ ดูความวิบวับ วิบวับ วิบวับ ถ้าดูใกล้ๆอะค่ะ มันจะเป็นตัวอักษรนะ มองเห็นไหมว่า น้ำหวานแคะนิดนึงนะ เพราะฟอนต์เป็นคนละแบบกัน นี่ ฟอนต์เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย สวย ตอนนี้น้ำหวานกำลังลังเลว่าน้ำหวานจะเก็บไว้แบบนี้แล้วค่อยๆแคะออกมาทีละตัว หรือว่าจะลอกออกมาก่อน เพราะว่าพอมันอยู่อย่างนี้แล้วมันวับแวบวับแวบวับแวบแล้วมันชอบความวับแวบนี้ Rainbow นั่นก็มีสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงแบบนี้เลยค่ะ สาเหตุที่ไปถอยตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่าเขามีคูปองค่ะลดราคาในช่วงวันที่ สามสิบ กับสามสิบเอ็ดตุลานะน้ำหวานเห็นแล้วก็แบบแหมไม่ได้แล้วล่ะ เราคงจะต้องเอาน้องวับแวบเข้ามาอยู่ในสังกัดของเราสักหน่อยนะคะ ขอเอานี้มาดูอันที่สองค่ะ Magical Alphabet คืออันนี้ชอบมากมันดูสีดิ ไล่ๆแบบนี้ค่ะ มีเป็นตัวนี้ สีนี้ นี้ นี้ นี้และสีนี้ แต่ก็ฟอนต์เขาจะแบบว่ามีความ playful มากกว่านะคะ คนละฟอนต์คนละแบบคนละสไตล์เลย เนี่ยค่ะ ตัวอักษรแบบ type แบบแบบเขียนตัวใหญ่ๆนะแล้วมันก็จะแบบบวมๆแบบเออรวมๆแล้วคือน่ารัก แล้วก็มีความวับแวบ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 แบบอ้าใครจะสามารถปฏิเสธความวับแวบเหล่านี้นะคะ แล้วคราวนี้นะคะเขาก็มีแถมอันนี้มาให้น้ำหวานด้วยค่ะ เป็นน้องหนอนหลากสีนะ ซึ่งสีตัวนี้มันเข้ากันกับที่น้ำหวานซื้อมาก่อนล็อตเนี้ยค่ะ ตัวนี้มันเป็นเหมือนเขาลดราคาอยู่พอดี น้ำหวานจะต้องซื้อเฉพาะใน Line My Shop นะคะ ฟอนต์แบบนี้นะ คือฟอนต์เดียวกับอันนี้ เป็นแบบนี้เลย คือสวย เกือบลืมเรื่องนึงเลยค่ะ เวลาถ้าซื้อของจากร้าน Sundae ไม่ต้องห่วงว่าของมันจะยับนะ นี่ เขามีตัวกระดาษอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัวรองหลัง มาที่ถุงนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นคือน้ำหวานอยากได้กาว คือน้ำหวานไปดู Reels ใน ไอ จี ค่ะ แล้วเห็นเขาใช้กาวที่มันดูอันเล็กๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยน้ำหวานก็เฮ้ย พอแบบไป search ไปเรื่อยก็เลยเจอร้านจีนยี่ห้อเดลี่นะ และตัวนี้มันก็มาพร้อมกันกับไส้กาวนะคะ กาวตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาทต่อแท่ง ก็โอเคนะ เป็นราคาที่น่ารักนะคะ ตัวเนื้อกาวมันจะเป็นแบบเจลลี่หน่อยๆ ถ้าเราถูๆแรงๆ มันก็จะบี้ง่ายนิดหนึ่งนะคะ ส่วนตัวไส้สีไส้นี้นะคะ ราคา สามสิบ บาทค่ะ ไปที่จุดประสงค์ที่ซื้ออันที่สอง อันนี้บังเอิญไปเห็นในร้านเดียวกันเลยนะคะ ร้าน Mohamm นั่นก็คือ glue pens เป็นกาว เฮ้ย คือว่าอันนี้มันก็ทึ่งทึ่งแล้วนะมันน้องมันเล็กไง นี่คือกาวอะกาวที่หน้าตาเป็นปากกา กาวกาวอะ ยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวขอลองใช้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกัน อันนี้คือเป็น unpack เฉยๆว่าข้าพเจ้าตื่นเต้น น้องกาวอันนี้นะคะ สิบหก บาทค่ะ ราคาก็ดี เดี๋ยวลองแบบลองนิดๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองใช้แบบจริงจังอีกสักพักนึงแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะพอเวลาถูๆไปเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นกาวที่แบบมีสีแบบนี้เลย เห็นสีไหมคะ แล้วน้อนก็จะสามารถแปะ เออ ก็อยู่นะอ่ะใช้ได้ก็คือกาวแหละ เพียงแต่ว่าน้องอยู่ในรูปแบบปากกา เออ แล้วราคาน่ารักมาก หก บาท ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าน้ำหวานทาถูไปนะ ปึ๊บปึ๊บ มันจะหนึบหนึบมันเป็นเจลลี่เจลลี่นิดๆนะคะ ตรงนี้นะคะ หนึบหนึบหน่อย แล้วก็ลองกันเดี๋ยวน้ำหวานลองดึงฝั่งนี้นะ เฮ้ย ก็คืออยู่นะ อัน อันที่เป็นอันเนี้ย ส่วนอันนี้ต้องลองบีบีแป๊บหนึ่งรอกาวแห้งหน่อย อันนี้ไม่ได้อยู่มาก แต่ว่ากระดาษอันนี้มันกระดาษแบบกระดาษใบเสร็จอะค่ะ มันอาจจะติดยากนิดนึง แต่อันนี้อยู่ ถือว่าอยู่เลย เอาเป็นว่าในแง่ประสิทธิภาพน้ำหวานขอลองอีกแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำหวานมาอัปเดตให้ทุกคนฟัง แต่น้ำหวานนะปลื้มปิ่มกับสิ่งนี้มากว่าเฮ้ยมันเท่อะกำลังคิดถึงเวลาถ้าเราจะเขียนให้กลายเป็นตัวอักษรก่อน แล้วอาจจะเอา glitter โรยไปอย่างเงี้ย น่าจะ น่าจะเท่ดีนะ อันเนี้ยขอลองนิดนึง ขอลองแป๊บนึง Alright ชิ้นถัดมานะคะที่เห็นแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มันน่าสนใจจังเลย คือที่หนีบกระดาษตั้งโต๊ะนะคะ ราคา สิบแปด บาทน้ำหวานกะว่าจะเอาอันนี้ไปไว้ที่ร้านนะคะ ตัวที่หนีบอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวที่หนีบอะชิ้นข้างในเนี้ยคือแข็งแรงค่ะ แต่ว่าส่วนเนี้ยมันดูแบบมันดูขยับได้เห็นปะมันดูขยับได้นิดนึงอะเหมาะกับเป็นแค่ของโชว์จริงๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราลองหนีบสักชิ้นหนึ่งนะคะ ตาดา นี่น้องก็อยู่ได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็โอเคนะ สวยดี เดี๋ยวลองไปวางที่ร้านแล้วค่อยว่ากัน ถัดมานะคะ เป็นอีกชิ้นที่ตั้งใจกดไลค์สินค้ามายาวนานมากกะว่าถ้าชอบของอย่างอื่นอะค่อยซื้อพร้อมกันนะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์กระดาษวาชิค่ะ อันนี้เล่มละ ยี่สิบสอง บาทนะคะ นี่มันเป็นสไตล์ที่น้ำหวานกำลังชอบตอนนี้ใช่ไหมที่เป็นแบบ checkered แบบนี้นะ เออน้ำหวานว่ามันเท่ดีก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ในงานของเราได้ดีเลยแหละ เป็นประมาณนี้นะคะ เข้าใจว่ามีลายละสองแผ่นนะคะ เป็นแบบนี้ อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆตารางอะแต่มันเป็นแบบข้าวหลามตัดแบบ diamond shape อะค่ะ แบบนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ลาย ลายละ สอง แผ่นนะคะ เล่มนี้มี ห้าสิบ แผ่นค่ะ ชิ้นถัดมาค่ะ มีความยังคลั่งรักนะคะ ตัวสติกเกอร์ตัวอักษรอยู่นะ ราคาดีมาก สิบสอง แผ่น สี่สิบเอ็ด บาท แต่อาจจะแบบ เอ๊ะ แล้ว Sundae นะหวานล่ะคะ จริงอยู่อ่ะ อันเนี้ยมันเฉลี่ยก็จะประมาณ สามสิบ กว่าบาทต่ออันนะ แต่ว่าในความวับแวบคุณภาพของ die cut อะไรเงี้ยนะหวานรู้สึกว่ามันก็เหมาะสมตามราคา คุณภาพกระดาษเนื้อกระดาษอะไรก็คือของเขาก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยล่ะ ส่วนอันนี้ก็จะลดลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ชมพู เหลือง เขียว ม่วง อย่างนี้นะคะ มีสีละสองแผ่นน้ำหวานก็คิดว่าคงจะอิ่มเอมดีเลยล่ะ เฮ้ยมันนี่มีสามอะเอ๊ะมันได้สิบสองจริงไหมเนี่ย นับใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม โอ้เขาให้เราเกินมาพันหนึ่งโห ยิ่งคุ้มใหญ่เลย สี่สิบเอ็ด บาท ได้มา สิบสาม แผ่นนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อกระดาษอะค่ะ มันก็จะคล้ายๆอาร์ตมันนะ เรื่องของตัว die cut เท่าที่ส่องตอนนี้คิดว่าโอเค แต่ต้องรอตอนใช้ค่ะ เพราะว่าบางอันที่น้ำหวานซื้อแบบของจีนอย่างเงี้ย die cut มันไม่ค่อยคมค่ะน้ำหวานต้องคอยเอาคัตเตอร์สกิดบ่อยๆอะไรเงี้ย ถัดมาค่ะ อันนี้มีความวับแวบวับแวบที่ละเอียดกว่าน้อง Sundae ค่ะ ถ้าเราแกะเนื้อทึบๆแล้วอะค่ะ ลายจะเป็นแบบนี้ อันนี้มีสามแผ่นนะคะ ราคา สิบสี่ บาทค่ะ ก็จะเป็นสีแบบนี้โอ้แต่ลายมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเนาะ อันนี้เป็นผีเสื้อน้ำหวานต้องคอยนั่งค่อยๆแคะมาลองแล้วมั้งเนี่ย ชิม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 ชิ้นต่อมาค่ะ อันนี้ตลกมากเลย เขาใช้คำว่าสติ๊กเกอร์ติดตกแต่งผนังบ้านหนูก็ เราว่าไม่ได้นะ ไม่ใช่ สิบห้า บาทค่ะ มีทั้งหมด สามลาย ขอ ค่อยๆแกะน้อง stapler พวกนี้ก่อนนะคะ น้องเหนียวแน่นหนึบมากอึ๊สโอเค โหยอุตส่าห์พยายามทำตั้งนานนะทำไมเป็นแบบนี้ใจร้ายกับเราจังเลยอะเราอุตส่าห์ค่อยๆอะโหย นี่ลายที่หนึ่งนี่ลายที่สองนะคะ แล้วก็ลายที่สามน้ำหวานว่ามันน่าจะแบบเอามาแต่งได้น่ารักดีอะเพราะปกติน้ำหวานก็ชอบวาดเป็น doodle รูปประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเอ้ยลองดู คราวนี้เหลืออยู่แค่สามชิ้นใหญ่ๆนะคะ ในสามชิ้นใหญ่ๆเนี้ยพูดตรงเอาตั้งแต่ชิ้นนี้ละน้ำหวานเองเนี่ยพอมันขึ้นชื่อเป็นพี่จีนเนี่ยค่ะอืมแล้วก็ราคาก็อืมราคาถูกมากเลยนะคะน้ำหวานเองก็ไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าของเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกลิขสิทธิ์ คือตอนนี้มีคนบอกว่าหลายๆอย่างของพี่จีนเนี่ยเขาก็ไปซื้อหรือไปใช้ภาพเพิ่มโหลดที่สามารถใช้ commercial use ได้ บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ของพี่จีนน่ะเขาก็มี illustrator ชาวจีนแล้วนะอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ไม่ได้แปลว่าก๊อปทั้งหมด นั่นจึงเป็นสาเหตุที่น้ำหวานเริ่มกลับมาซื้อของจีนที่เป็นพวกสติกเกอร์มากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้าพเจ้าก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี ของตอนนี้ถ้ามีชิ้นไหนที่ทุกคนรู้มาว่า เฮ้ย มันเป็นการก๊อปงานของ illustrator ท่านไหนคะน้ำหวานฝากบอกน้ำหวานนิดนึง อย่างน้อยน้ำหวานก็ได้เอาลิงก์ของสินค้าออกไปเลย จะได้แบบว่าไม่เป็นการสนับสนุนให้คนไปซื้อตามนะคะ พวกเหล่านี้คือเป็นภาพเหมือนเราเอากระดาษมาฉีกค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานให้ดูใกล้ๆ นี่ เห็นป่ะมันจะมีขอบขอบของกระดาษอย่างเงี้ย เออ แล้วมาเป็นสติ๊กเกอร์ใสนะคะ ลายน่ารักมาก น้องแมว ลายหนังสือพิมพ์ มองเห็นไหมเป็นหนังสือพิมพ์ จริงๆสาเหตุที่ซื้อคืออันนี้อันเดียวเลยค่ะ ลายเปียโน นี่นะคะ ประมาณนี้ให้ดู vibe แล้วกันสีมันจะค่อนข้างดูเหมือนเข้มแฮะ เดี๋ยวน้องหวานต้องลองใช้ก่อน เพราะบางทีเราดูดูเหมือนสีมันจะเข้ม แต่ว่าสุดท้ายจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เข้มมากก็ได้นะ ราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทค่ะ เขาบอกว่ามี ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ก็น่าจะมี ยี่สิบห้า ลายอย่างอันนี้ก็สวยเป็นภาพปีกเครื่องบินพอมันอยู่ใน vibe ของการฉีกๆกระดาษ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันชอบจังเลยนะ ก็จะเป็นอีกสไตล์นึงที่น้ำหวานไม่ได้ทำมาสักพักนึงแล้ว แต่ว่าซื้อมาก่อน เดี๋ยวก็คงได้ทำแหละ ความจริงอะน้ำหวานหยุดช็อปไปสักพักนึงแล้วนะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าน้ำหวานต้องการจะ less waste ใช่ปะความเครียดมันมาค่ะ น้ำหวานนั้นตื่นขึ้นมาตอนตีสองตีสามอะสติก็ไม่ค่อยอยู่อะก็เลยกดซะเยอะเชียว แต่ถือว่าน้อยมากกว่าสมัยก่อนนะนี่ และชิ้นนี้นะคะจะเป็นสาวน้อยในชุดน่ารักน่ารักมีความ Taiwanese นิดนึงนะ แต่งตัวอย่างนี้ อันนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมด สี่สิบ แผ่นนะคะ เนื้อกระดาษเป็นเนื้อวาชิค่ะ ซึ่งพอเนื้อวาชิแบบนี้มันก็จะกลืนแบบกลืนดีมากเลยนะคะ เวลาเราแปะไปกับตัวกระดาษโดยเฉพาะกระดาษโฮโบอะค่ะ ตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ และสุดท้ายค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเท่านี้เลยนะเนี่ย ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมอยู่ๆน้องก็งอกนะคะ แพ็คละ สิบหก บาทนะคะ หนึ่งอันมี สอง ชิ้นก็จะเป็นภาพนี้ แล้วเป็นกระดาษแบบธรรมดา กระดาษกระดาษธรรมดาปึ๊บปึ๊บตัวนี้ก็สวย เขาก็จะคุมโทนเป็นคุมสีนิดนึงอะค่ะ แล้วก็อันนี้ออกเป็นโทนชมพูนิดๆ สวยดีเนาะ เอาละ และนี่ก็คือการ unpack เดี๋ยวขอลองใช้หลายๆอย่าง โดยเฉพาะตัวเนี้ยน้องกาวเนี่ยค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคอยอัปเดตนะคะ ลิงก์ที่ซื้อสินค้าเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหวานลงให้ที่ description box เช่นเคยเลยนะคะ และน้ำหวานก็ตั้งใจว่าช่วงสัปดาห์นี้เป็นต้นไปค่ะ ตั้งแต่เริ่มเปิดคลิปตัวนี้มา น้ำหวานก็จะหยิบพวกนี้ค่ะเอามาใช้ ดีไม่ดีควรจะได้เห็นน้องก่อนที่จะมีคลิปตัวนี้ออกมาด้วยนะ แล้ววันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กันด้วยนะคะ social network ทั้งหมดของน้ำหวานอยู่ที่ description box แล้วค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแล้วก็เสริมกำลังทุกท่านนะคะ คิดอะไรวางแผนอะไรในช่วงสิ้นปีนี้ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นราบรื่นได้ด้วยดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you all. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชม ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับอ่า